สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าววุฒิภูอ้อมอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาผัดกระเพรานะครับ หนวดปลาหมึกแซ่บๆครับพี่น้องนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็นำหนวดปลาหมึกนะครับ มาล้างทำความสะอาดก่อนครับพี่น้องนะครับ ผมก็ใส่เกลือนะครับเด้อ ช่วยให้ดับคาวของปลาหมึกนะครับเนาะนะครับ พอใส่เกลือลงไปเราขยำขยำนะครับ จนได้เป็นฟองเลยนะครับเด้อ นี่ครับจะได้เป็นฟองประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันจะช่วยให้ไอ้ความคาวของปลาหมึกลดลงนะครับเนาะนะครับเราก็ต้องล้างดีๆครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ล้างอยู่สามน้ำพู้นนะครับเด้อ ล้างจนสะอาดพู้นล่ะครับพี่น้อง ล้างไปเรื่อยๆครับพี่น้องใจเย็นๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับก็จะขาวประมาณนี้เลยครับ นะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นนะครับเด้อ ตอนใหญ่ตอนน้อยก็เอาตามใจชอบเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หั่นไปจนเบิดพู้นเด้อครับเด้อ นี่ครับ บ่าววุฒิเอาสิตอนใหญ่ๆจักหน่อยครับพี่น้อง จะได้แซ่บๆนะครับเนาะ นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อไปเราก็มาเด็ดใบกะเพราครับพี่น้อง ล้างน้ำทำความสะอาดก่อนครับ ใส่ใบกะเพราหลายๆครับพี่น้อง มันจะเพิ่มความหอม จะได้แซ่บๆนะครับเนาะ นี่ครับ พอล้างเสร็จนะครับเราก็มาพักไว้นะครับเนาะ เรียบร้อย ต่อไปเรามาตำพริกกระเทียมครับพี่น้อง อันนี้ผมก็ใช้เป็นพริกแห้งนะครับ แล้วก็เป็นพริกสดนะครับเด้อ ใส่สองพริกเลยครับ จะได้แซ่บๆครับพี่น้อง มีความหอมความเผ็ดรวมๆกันไปครับพี่น้อง สูตรนี้สุดยอดอีหลีครับ ต่อไปเราก็มาตั้งน้ำให้มันเดือดครับพี่น้อง จะมาลวกปลาหมึกเด้อครับเด้อ นะครับ เพื่อให้ไอ้การผัดปลาหมึกเรานะครับเนาะ มันจะน้ำบ่หลายครับพี่น้อง ถ้าเกิดเราบ่ลวกก่อน ยามเราผัดมันน้ำมันหลายโพดครับพี่น้อง มันสิบ่แซ่บเด้อครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็ลวกบ่ต้องโดนนะครับเด้อ เดี๋ยวปลาหมึกมันสิหดเบิดครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็พอครับพี่น้อง เทใส่กระชอนพักไว้ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ บัดนี้เราก็กระทะมาตั้งไฟแล้วครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับพี่น้อง นะครับ มาถึงขั้นตอนการผัดได้เลยครับบัดทีนี้ นะครับ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ผัดให้มันหอมๆครับ ทีนี้ทั้งผัดทั้งจามพี่น้องเอ้ย กลิ่นฉุนขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ประมาณนี้เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยครับพี่น้อง อันนี้สิผัดบ่โดนนะครับ เพราะปลาหมึกเราก็ลวกมาแล้วนะครับเนาะ นะครับ บัดนี้เราก็มาปรุงรสชาติเลยครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่มสีสันนะครับเนาะ เป็นซีอิ๊วดำครับ ผงนัวนะครับ น้ำตาลทรายพี่น้อง มักแบบใดก็ปรุงเอาเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ปิดท้ายด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง วันนี้บ่าววุฒิก็สิเร่งไฟขึ้นพี่น้อง แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ชิมเบิ่งรสชาติพี่น้อง เอารสชาติที่ถูกใจเราเลยครับเด้อ มักแบบใดปรุงเอาเลยครับพี่น้อง นี่ก็บ่าววุฒิก็สุดยอดแล้วครับ แซ่บแล้วนะครับ ก็สิใส่ใบกะเพราลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ผัดให้ใบกะเพรามันยุบจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย อยากให้มันอยู่ใกล้ๆครับ สิได้แซ่บๆนำกันเนาะ กินข้าวกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเนาะ โอ้ย สุดยอดอีหลีครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำมันจะบ่หลายปานใดเด้อครับเด้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย เป็นจั่งใดครับ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บบ่ครับ เอามาแซ่บๆนำกันกับบ่าววุฒิเด้อครับเด้อ นี่ครับ สิกินให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ สิแซ่บส่ำใด โอ้ย ปลาหมึกนุ่มดีขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆๆครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ จะได้แซ่บๆนำกันกับบ่าววุฒิครับ สำหรับมื้อนี้บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง